ผมพามาชมแปลงที่ดินสวยๆนะครับ ขนาด หนึ่ง ไร่พื้นที่สีชมพูพิกัดคลองสิบหนองเสือปทุมธานีนะครับ ขนาด หนึ่ง ไร่ สอง ไร่ และ สี่ ไร่ครับ เราสามารถแบ่งได้ครับ แล้วก็ขายเราแบ่งเป็นแปลงแปลงละไร่ เราขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ เป็นพื้นที่สีชมพูนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปลงตรงนี้ พิเศษด้วยครับ ด้านท้ายแปลงนี้ผมอยู่ท้ายแปลงครับ จะเป็นร่องน้ำสาธารณะครับ กว้างถึง สี่ เมตรครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือร่องน้ำสาธารณะนะครับ นี่ พิกัดคลองสิบหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ พื้นที่สีชมพู เราขายเพียง หนึ่ง ไร่ไม่ถึงล้านนะครับ เพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ ราคาก็สามารถคุยกันได้ครับ แล้วก็ ที่สวยจริงๆคือ เราขาย สอง ไร่เราลดให้ หนึ่งแสน บาททันทีครับ ต่อแปลงครับ นี่ครับ นี่คือแปลงครับ เป็นธงๆสีชมพูสีน้ำเงินนะครับ พิกัดแปลงนี้จะ หน้ากว้างอยู่ที่ต่อไร่อยู่ ยี่สิบ ลึกอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็ส่วนถ้าเป็น สอง ไร่ก็ลึก แปดสิบ กว้าง สี่สิบ ครับ แปลงนี้ นี่ครับ แปลงก็จะเป็นร่องสวนเก่านะครับ เป็นร่องสวนเกษตรเก่านะครับเนี่ย นี่ครับ สวยงามมากๆครับ คุณลูกค้าสนใจนัดชมแปลงที่ดินได้ครับ ติดต่อผมมานะครับ อาร์ตครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ